สุดว่ะแม่งสุดว่ะโอ้โหเอาโดนเอาเอาโดน
เหี้ยล้อฟรีคุยเหี้ยแกงล้อฟรีไอ้สัตว์คุยอย่างกาก
กระจอกงอ
ไอ้เหี้ยเอาเวลานั่งเล่น story ไปดันของไอ้คนในแก๊งเลยไอ้เหี้ยควายกูกูตบกลับ training อ่ะเนี่ยกูตบกลับ training ไอ้ควายจะกูส่งกลับ war zone ไอ้สัตว์กูตบกลับ war zone ไอ้ควายไอ้เด็กเหี้ยแก๊งเหลือขอไอ้สัตว์กระจอกไอ้เหี้ยฟอร์มขึ้นแก๊งจะมาวัดกับกูไอ้สัตว์กระจอกไอ้เหี้ยแก๊งเด็กเหลือขอไอ้สัตว์กูตบกลับ war zone อ่ะ มาแอคเดมาแอคเดมาแอคต่อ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 เดสัตว์แอคต่อเดแอคต่อเดอีเดินเดินเข้าถอยฮัลโหลตีป่ะตีป่ะตียี่สิบ M อะเย้กูไม่เล่นยี่สิบ M เพราะอะไรรู้ป่ะมึงอะเอาตังค์ยี่สิบ M อะไปดันอาวุธให้คนในแก๊งมึงเหรอไอ้เหี้ยควายทุเรศไอ้เหี้ยมีไม้สี่ปากฉลามอยู่เลยเหี้ยเออฟอร์มมันมาเล่นกับกูไอ้สัตว์คนละรุ่นกูอะของแข็งโฮปทาวไอ้น้องกูอะชุดแข็งยี่สิบเอ็ดจบป่ะเหี้ยกาไอ้ควายไอ้เด็กเหี้ยเด็กเหลือขอไอ้สัตว์
ชุดแข่งยี่สิบเอ็ดแล้วเราสองคน
ได้ครับ
ตัวทั้งสองคน
เราเราไปไปไปที่ที่ว่าชิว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 ๆรับเงินชิวๆแล้วส่งส่งพวกแม่งกลับ training ก่อนไอ้ควายแกงกระจอก
ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วชุดแข่งยี่สิบเอ็ดแล้วพวกกูล่ะ จริงจริง หาเรื่องอะทีซีเนี่ยหาเรื่องเนี่ย โดนต่อโดนต่อโดนต่อ
ถามได้นะไอ้ที่หมอบอกว่ามีไม่ถึงครับ ไม่งั้นมันก็ต้องเกิดโรงพยาบาลปะ
ก็มันต่อเนื่องไม่ใช่เหรอครับทีซี ไม่ใช่แต่แต่แต่
แต่สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วที่ประกาศไปก็คือนับสกอร์ไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ครับ
ticket ไปหา จี เอ็ม จี เอ็ม ก็บอกห่อได้นะวันนั้นอะ
คือยังไงครับ
ไม่ห่อได้เหรอ
เพราะว่าตามตามตามที่ประกาศเมื่อวานนี้ก็สกอร์ก็ขึ้นยี่สิบแปดแล้วนะครับเอ้ยยี่สิบเก้านะครับที่สภาประกาศ
ใช่ครับสภา
เหลือแค่เคสเดียวนะครับแต่ทีนี้พอพอมาถึงอันนี้ปุ๊บก็คือจะไม่นับสกอร์ให้เหรอครับหรือยังไง
ยังรถยังอยู่
แล้วเมื่อกี้ก็เอออีกสองเคส
ไม่มีเหมือนกัน
ก็ไหนหนอ
ในบอร์ดมันก็สามเอ็ดแล้วนะครับ
ตอนพวกมันตายหมอก็ครบนะ
เพลงงั้นเงียบก่อน
ไอไอตุไอกินมันบอกมัน ticket ไปถามมันแล้วนี่อยู่ปะวะ ไอกินอยู่นะ
ให้มาอธิบายเขาฟัง
ฮัลโหลฮัลโหลสู้อยู่ไหน
ใช่ใช่ใช่
อยู่บนรถพี่อาแปด
ไอมีโทรศัพท์ขายไหมครับ
อ่า
เลขไหนครับ
เลขสองสองแปดค่ะรับ อยากได้โทรศัพท์มากเลยครับตอนนี้ คุณครับเท่าไหร่
ถ้าถ้าถ้ามันผิดจริงๆ ที ซี คงเตือนผมตั้งแต่วันแรกแล้วครับมันคงไม่มีวันที่สองแล้ว
มันก็วันที่สองสุดท้ายแล้ว
อันนี้มันคือวันที่สอง
ที่เราผมคุยเองถ้าผมคุยเอง
ทำอะไรเนี่ย ตายทำอะไร มารับไปดิกูไม่มีรถเนี่ยกูเดินตามหามึงกูจนตีพองแล้วเนี่ย
ถึงครับหมอถึง
เออ หน้าสอนอ่ะ หน้ากูกูวิ่งไปตั้งแต่ทีซียันสอนอเนี่ยไอ้เหี้ยกูไม่เจอใครเลยเนี่ย
ใช่เหรอไอ้ดีใช่เหรอ
อยู่หน้าสอนอเนี่ยมารับไปดิ
ใช่เหรอเดินตีนพองเลยเหรอ
มึงก็มาดูว่าว่าไอ้เหี้ย
โอเคโอเคโอเค
ไม่เออฟังฟังที่เราผมคุยเอง คือคือคือเมื่อวานเมื่อเมื่อวานที่มันมีมันมีสกอร์ สกอร์ที่เอ๋อไปก็คือมันตอนหมอออกใช่ไหมครับคือมันต่อเนื่องครับสุดท้ายแล้วสภาก็เป็นคนประกาศให้ ว่าตอนเอ๋
นนนนมาเคลียร์เลยนน
จากเคสเมื่อวานที่มี
เคลียร์เลยครับพี่
เคสไอเจถูกป่ะ
มาเลยมาเลยถูก
เกี่ยวกับเกี่ยวกับ
โทรมา
ตำรวจไม่รู้ป่ะพี่ใช่ไหม
ไม่มีตำรวจไม่รับทราบอยู่แล้วไม่ไม่มีใครรับทราบอยู่แล้วเนี่ยตำรวจ
เขาเขาถาม
ไม่เกี่ยว
ทำไมตำรวจไปไล่เคส
จะไปรู้ไหมล่ะไอ้ โทษตำรวจอีกแล้วไอ้เหี้ยทีซีมึงไม่นับเองอ่ะ โทษตำรวจไม่ได้มึงบ้าป่ะมึงไปนับสกอร์ให้เขาเองอ่ะเราเราผิดอะไรอ่ะ
เขาให้หน่วยงานได้ประสานไป
เดี๋ยวกำลังไปเดี๋ยวกำลังไปเดี๋ยวไปรับไปรับไอ้เหี้ยขอทานหน่อยนึง
คือเมื่อวานอ่ะใครอยู่นะแต่ว่าคือ
เฮ้ย เร็ว
เขาขอแต่ก็ไม่รู้ว่า
ด่ามันด่า
ไม่มี
ด่ากันลั่น
อะไรก็คือ
แต่ตู้ปลา
เคสห่อเราก็ไล่อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยให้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 มันมันโทษตำรวจไม่ได้เว้ยเรื่องนี้โทษตำรวจตำรวจไม่ได้เกี่ยวเหี้ยเลย
มีหน้าที่แค่ไล่เคสเว้ย
ตำรวจไปตัดสินที่ไหนอะเขาไล่เคสอย่างเดียวมึงบ้าป่ะมาโทษตำรวจไอ้สัตว์
แต่
ใครใครด่าใครใครโทษตำรวจทีซีเหรอ
ไม่ครับไม่แก๊ง
อ๋อแก๊ง
ดูดูไปบอยเขาบอกว่าแล้วถ้าสมมติว่าจะตัดเนี้ยแล้วตำรวจจะมาไล่ทำไมเมื่อวาน
อ่ะก็ก็ก็
เราก็
ก็ไล่ปกตินะ ไม่เราก็ไล่ปกติเราก็ทำตามหน้าที่อยู่แล้ว
โหลโหลครับส่วนส่วนมาหน่อยว่า เราเคสห่อนี้ให้ยืนดูเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บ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 เดี๋ยวคุยใจเย็นเย็นเดี๋ยวคุยให้เดี๋ยวคุยให้ใจเย็นเย็น คุยคุยง่ายคุยง่าย ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเก็บรถหน่อยได้ป่ะครับเก็บรถหน่อยได้ป่ะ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 
เก็บเก็บรถ
เก็บรถหน่อยได้ป่ะ
ได้ได้ได้ครับเฮียได้ครับเฮีย
เก็บรถหน่อยได้ป่ะครับ
ได้ครับ
ได้อยู่สีที่ขาว
เก็บรถหน่อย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 ขอบคุณครับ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  ไหนครับคนไหนคนไหน คนไหนคนไหนเขาบอก
พี่ด่า
ไม่ตำรวจไล่เคสปกติเราไม่เราไม่เราไม่ได้ไปคุยอะไรเลยคือเราไล่ปกติแล้วเราไม่ได้เกี่ยวอะไรเรามาฟังเหตุการณ์เฉยว่าเอ้ยทำไมเขาจะนับหรือไม่นับเราได้ไล่ต่อไงตอนเนี้ยเราไม่ได้เกี่ยวอะไรเหตุการณ์นี้อยู่แล้ว ที ซี ต้องเป็นคนคุยกับแก๊งเองเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอยู่แล้วเราเราก็แค่ไล่ตามตามตามหน้าที่ของเรามันไม่ได้มีสิทธิ์ไปตัดสินใครอยู่แล้ว
เมื่อวานเคสมันมีปัญหายังไงครับ
คือถ้า คือถ้ามันเป็นนะครับมันคือมันต้องเป็นตั้งแต่วันแรกผมพูดถูกไหมครับคือวันแรกผมตีกันก่อนหมอหมอครบใช่ไหมครับแล้วผมคาตีนไว้แป๊บเดียวเองครับยังไม่ถึงครบยี่สิบนาทีเลยผมพูดถูกไหมครับคือเหมือนตีตัวหลุดครับ แล้วแล้วมันตายมาแล้วหมอออกครับหมอออกไปคนหนึ่งเหลือประมาณสองคน แล้วแล้วผมก็ห่อสองเคสนั้นแล้วสองเคสนั้นก็เออแล้วพอมาถัดมาอีกวันหนึ่ง ถัดมาอีกวันหนึ่งก็ เหมือนกันเลย
เปิดก้นหน่อยรับลอง
พอมามาอีกวันหนึ่งก็เป็นเหมือนเดิมเลยครับแต่เพิ่งมาเตือนผมวันเนี้ยครับหมายถึงไม่เตือนผมตั้งแต่เมื่อวานวันแรกครับ ผมไม่เข้าใจ
อืมงั้นทีซีมีใครใครเป็นคนมาแจ้ง
แล้วนึงนะแล้วแล้วหมอครับ พอเมื่อกี้ตำรวจเดินมาบอกว่าตำรวจก็ไม่รู้เรื่องครับเรื่องนี้เมื่อวานตำรวจยังไปไล่เลยครับเคสสุดท้ายเมื่อวาน
นะครับไม่แปลกครับเพราะว่าหน้าหน้าที่เขาเขาก็ต้องไล่อยู่แล้วครับส่วนเรื่องห่อเนี่ยถ้ามันออกไปไล่เคสก็เหมือนว่าห่อได้ตามปกติไหมครับ
ครับผมเพราะว่าถ้าสมมติว่าถ้ามันตายตอนหมอสองครับเวลามันจะเหลือสองนาทีจะห่อไม่ได้ครับ เข้าใจไหมครับแต่ถ้ามันตายก่อนครับเหมือน feel เหมือน ต่อเนื่องครับ
ก็คือต่อ
แล้ว แล้วผมไม่รู้ว่าเขาหักไปกี่แต้มถ้าเขาหักสามแต้มคือมันทำไมถึงไม่เตือนผมตั้งแต่วันแรกที่ผมทำ ทำไมถึงมาเตือนเมื่อวานนี้ ไม่วันนี้ทำไมถึงมาเตือนวันนี้
อันนี้จากกรณีนี้คือ
เดี๋ยวเราไม่ต้องพูดอะไรนะ
ผมถามนิดนึงครับปกติอ่ะที่เคยเล่นที่ผ่านๆมาเนี่ย อ่าถ้า เราปลด limit แล้วเนี่ย มันยังมีเรื่องหมอสามอีกเหรอครับ
ไม่มีนะ
ไม่มี
แต่นี่แต่นี่เอาเอามาตรฐานสากลเลยเราไม่ต้องยกเรื่องเก่ามาแล้วเอามาตรฐานสากลเดียวคือปลด limit คือปลดทุกอย่างคือ
ใช่ครับ
คุณตกลงปรงใจกันทั้งสองฝ่ายแล้ว
ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
คุณตกลงปรงใจทั้งสองฝ่ายว่าคุณจะปลดปลด limit แล้วไม่ใช่ว่าคุณจะมางอแงว่าเฮ้ยหมอนู่นหมอนี้มันเรื่องเล็กน้อยแล้ว โตได้แล้วโตกับการเล่นได้แล้วอันนี้จริงผมบอกตรง
ทีซีก็โทรมาใส่ผมไงผมก็งง แล้วก็อย่างหนึ่งเพราะว่าเมื่อวานนี้ถ้าเกิดสมมติว่าฝั่งทีซีจะแย้งอ่ะเพราะสุดท้ายแล้วผมอยู่กันประมาณจนจนจนเช้าอ่ะประมาณตีสามตีสามสภายังมีแปดอยู่เลยถ้าเกิดมันผิดจริงๆแล้วสภาก็แย้งได้ตั้งแต่ตอนนั้นไม่ใช่หรอไม่ใช่มาแย้งตอนที่เล่นแบบนี้
เออให้เขาให้เขาพูดเลยก็ได้พี่ให้เขาพูดเลยเขาพูดเลย
อ่ะอย่างแรก ทีซีที่รับเรื่องตอนนั้นนะที่มาแจ้งเรื่อง หมอไม่ครบนี้เขาใครเป็นคนมาแจ้งอะครับ
ถามถามทีซีแล้วผมไม่รู้เหมือนกันครับ คุยกับทีซีเลยครับเรื่องนี้ผมไม่รู้เลยผม
ก็คือดูไบบอยไม่ได้แจ้งใช่ไหมครับ
ไม่เลยครับไม่ได้เรื่องนี้เลยผมไม่ได้สนใจเรื่องหน่วยงานอยู่แล้วเพราะว่าคุยกันเรื่องปลด limit
ปลด limit พวกผมก็เล่น
เพราะว่าหมอสามมันถึงจะห่อได้ผมก็ต้องฆ่าก่อนหมอสามถึงหมอออกไปผมก็ต้องคาตีนถ้าเวลาหมดก็
พี่ตอนรอคนไหนที่มาแจ้งพี่กับหมออ่ะ
อ๋อใช่ครับคือตาเขครับ
ถ้างั้นต้องให้ตลอที่เขามาแจ้งกับหมอมา เขาเป็นคนแจ้งเอง
อ่าอันนี้ทีซีแจ้งในวอมาว่า ตำรวจกับหมอเป็นคนแจ้งเรื่องจำนวน หมอไม่ครบ
พี่จู่เดี๋ยวครับ
อันนี้รบกวนมาเล่าได้ไหมครับว่าเกิดอะไร
คนไหนไปแจ้งครับ
เหตุการณ์ไหม
คนไหนแจ้งล่ะครับ
มีตำรวจกับหมอที่อยู่ในเหตุการณ์
พี่ซิกจำลักษณะตลอได้ไหมคะไม่ก็หมอก็ได้ค่ะ
อยู่ครับผมอยู่ครับ
เราไม่ต้องพูดอะไรนะดูว่า
ฝั่งอาสาหรือเปล่าครับ ลอง
ก็มาพูดเลย
พี่มาข้างหน้านี้เลยอ่ะพี่เป็นคนรับเรื่องไงหนูไม่รู้ไง พี่อ่ะ
ผมผมเนี่ยผมอยู่ผมอยู่
อ่ะลองลองเล่าหน่อยครับว่ามันมันเกิดยังไงขึ้น
ก็คือ ตอนตอนเขาเข้าใจว่าตอน
ปรับวงไมค์ได้ไหมครับผมไม่ได้ยิน
เข้าใจว่าตอนที่ตอนที่เป็นศพอะครับ หมอครบถูกต้องไหมครับมันเลยขึ้นเป็นสี่สิบห้านาที แล้วทีนี้พอ หมอออก มาเวลาก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ก็เลยมาถามทีซีเขาว่าตอนเริ่มอุ้มอ่ะเขาทีซีนับยังไง อันนี้เขาบอกว่าจะเริ่มนับใหม่อะไรเงี้ยครับเริ่มนับแบบว่าไม่รวมกับเวลาที่ตอนหมอครบ
อ๋อคุณหมอมาถามทีซีว่าสี่สิบห้าทีเนี้ยที่เขาตอนแรกหมอสามเนี่ยแล้วพอเขาสลบไปเหลือสองถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วทีซีมาถามเอ้ยคุณหมอมาถามทีซีว่า มันต้องทำไงต่อ
อุ้มได้ไหมอะไร
ต้องทำไงต่อถูกไหมทำเล่นได้ไหมอะไรอย่างงี้ได้ไหมใช่ไหม
นะครับแต่ว่าวันแรกอะผิดที่ตรงที่ว่าไม่ได้ไม่ได้มาถามตั้งแต่วันแรก
อ่า
ที่หลุดที่เออเออไปสองเคส
และเคสนั้นมีการดำเนินการไปก่อนแล้วใช่ไหมก็คือดำเนินการปกติใช่ไหม
คือวันวันแรกไม่มี ไม่มีเออปล่อยเขาอุ้มไปแล้วเพราะว่าไม่มีตำรวจไล่แล้ววันนั้นวันแรก
อืม
ตำรวจออกหมดแล้ว
ครับแล้ววันที่สองคือ
พอเมื่อวานมาถามแล้วทีนี้ ได้บอกไล่ไปก่อนเพราะตอนเมื่อวานยังเหลือตำรวจอยู่
อ๋อคือเรื่องนี้เกิดสองสองวันใช่ไหมก็คือสองวันถูกไหม
ใช่ครับ
ก็คือปลด limit เนี่ยต้องทำความเข้าใจว่าปลด limit คือปลดทุกอย่างไม่ว่าจะหมอหรือตำรวจเท่าไหร่ก็คือก็คือปลด limit อะ เดี๋ยวเราจะมาเล่น
ตอนหมอสองมันห่อไม่ได้พี่
เข้าใจแต่ว่าถ้ายิงฆ่าตอนหมอสามเนี่ยก็ยังห่อได้ถูกป่ะ
ใช่ครับ
ถ้ามันห่อได้มันคือปกติอะ ตอนเนี้ยในมุมตอนนี้นะคือ ถ้ามันฆ่าไปแล้วแล้วมันห่อได้มันก็คือห่อได้อะแต่ถ้ามันห่อไม่ได้มันคือเป็นระบบของเกม
ผมผมก็เข้าใจแบบนั้นเหมือนกันถ้า ถ้าไม่ว่าเขาจะเหลือเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่ถ้าเขาห่อไปแล้วแบบมัน ไปอุ้มตามกฎปกติเขาก็ควรได้แต้มตามปกตินะ
อืมถ้ามันห่อได้
เรื่องกฎที่บอกว่าหมอต่ำกว่าสาม มันห่อไม่ได้หรือว่าแบบมันอุ้มไม่ได้อันเนี้ยค่อนข้างแปลก ไม่ว่าจะหมอเท่าไหร่ก็แล้วแต่ถ้าคำว่าปลด limit มันไม่น่าจะเกี่ยวกับพวกจำนวนหน่วยงานแล้วครับ
อืม
แต่มัน
ซึ่งอันเนี้ยผมผมอยากได้คำคำยืนยันจากทุกคนเหมือนกันทั้งทีซีหมอตำรวจเลยว่า เรื่อง หมอต่ำกว่าสามแล้วห่อไม่ได้ อันเนี้ยจริงเหรอ
เออมัน
ไม่ก็ตอนแรกอะที่มันเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าอ่าต้องต้องขอขอโทษนายกนะคะเขาบอกว่าถ้าห่อแล้วว่ามันจะไปเกิดโรงพยาบาลนี้ แต่ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยมันทำได้ไหมก็เลย ticket
มันเป็นเหมือนเดิมครับตอนนี้ถ้าสองนาทีก็คือห่อแล้วก็คือสองนาทีเหมือนเดิมครับ
แต่นี่ในเคสนั้นก็คือเราห่อไปก็อุ้มสี่สิบห้านาที
ใช่ครับ
ปกติเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อ่าถ้างั้นก็ปกติ
ก็คือพวกผมตีก่อนที่มันจะสองนาทีอะ
ถ้างั้นผมว่าเคสมันไม่ควรจะมีปัญหา
เคสนั้นปกติครับถ้าถ้าเขาอุ้มได้คือปกติผมมุมผมนะเพราะตำรวจก็ยังไล่อยู่ปกติถูกไหม
คือถ้าเป็นหมอสอง
ยกเว้นเขาไปเกิด
มันจะห่อไม่ได้ครับมันจะห่อไม่ได้
ถ้าตำรวจห่อถ้าตำรวจไล่ปกติก็คือตำรวจไม่ไม่ไม่ขอไม่พูดอะไรแล้วก็คือมันจบแล้วเพราะมันห่อได้ก็คือจบแล้วในมุมตำรวจจบแล้ว
มันจะขึ้นว่า
มันคือการต่อเนื่อง แต่อันนี้ก็เหลือเหลือแค่หมอหมอทีซีแล้วที่ที่ต้องให้คำตอบเขาว่าจะเล่นเขายังไงต่อ ในอนาคตพูดถึงในอนาคตนะตอนนี้มันเกิดขึ้นไปแล้วในอนาคตเราเล่นเขาไงต่ออ่ะ
อืม
ทำความเข้าใจก่อนว่าปลด limit ก็คืออ่ะ จำนวนหมอเนี่ยต้องไปดูระบบก่อนว่าระบบสามารถปรับได้ไหมว่าไอ้ห่อเนี่ย ถ้าเรากดห่อในตอนที่หมอสองหมอศูนย์เนี่ย ทำให้มันเป็นเด้งเวลาขึ้นสามสิบห้านาทีได้ไหม อันนี้ก็ต้องไปอยู่ที่ระบบแหละ
ครับ
เพราะปลด limit จะเล่นง่ายขึ้นถ้าระบบนี้มันทำได้อะถูกไหมดันนี่
ใช่ครับ
ทีนี้ก็ต้องไปไปไปบอกทางหลังบ้านแล้วครับ
อ่ะทีนี้จริงๆอ่ะปกติมันจะต้อง ไม่น่าจะเกี่ยวกับ จำนวนหน่วยงานและ เวลาเราห่อหรืออะไรแบบนี้อ่ะ
อืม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 
อ่า อันนี้ถามดูไบบอยกับฝั่งหลีคือเข้าใจตรงกันไหมครับ ว่าต่อให้ตำรวจศูนย์หมอศูนย์เราก็ห่อได้
ผมเข้าใจแบบนั้น
แล้วนี่ต้องถามเขาว่าเขาเข้าใจเขานิยามว่าปลด limit ว่ายังไงดีกว่า
ที่ผมให้น้องห่อได้ ผมก็บอกว่าห่อไปเลย คนทุกคนเถียงหมด เพราะว่าผมรู้ไงว่า
เข้าใจมุมเดียวกับ
ว่าคือมันเวลามันขึ้นสี่สิบห้านาทีตอนหมอครบก็คือห่อได้ครับ ถ้ายังไม่ขาดตีนเกิน เพราะว่าถ้าขาดตีนเกินเขาไปแจ้งผมก็ต้องคืนศพ
อืมอืม ก็ลองถามดูแล้วเนี่ยลองลองคุยดูว่าถ้า
อืมงั้น
นิยามของเขาอะในนิยามของเขาอะ
จาก จากทั้งสองฝั่งอะครับ อ่าเข้าใจว่าการปลด limit นี่คืออะไรครับ ฝั่งดูไบบอยก็คือตำรวจศูนย์หมอศูนย์ก็ห่อได้ถูกไหมครับ
ใช่ครับปลด limit ก็
ฝั่งลีดเข้าใจว่ายังไงเหรอครับ
ตำรวจศูนย์หมอศูนย์ห่อได้ก็เท่ากับห่อได้ครับที่ผมคิดนะ
อืมถ้าห่อแล้วถ้าไปอุ้มแล้วถ้ามันไม่ได้ไปเกิดโรงพยาบาลก็เท่ากับว่าเคสมันปกติ
ถือว่าหลุดเองครับอย่างนั้น
งั้นก็จบไปเลย
ใช่ไหมครับ
เอองั้นก็จบไหมทั้งเคสทั้งสองฝ่ายไหมงั้นเข้าใจตรงกันปะถ้างั้นเราเข้าใจตรงกันหมดนะ
เข้าใจตรงกัน
ก็คือจะได้เข้าใจทั้งสองฝั่งแล้วก็
ฟังดูบ่อยๆเข้าใจ
เป็นพื้นฐานด้วยเป็นพื้นฐานต่อไปด้วยนะ
ถ้าเคสมันจะยกเลิกเนี่ย มันจะยกเลิกในกรณีที่แบบ เป็นอุบัติเหตุจริง ๆ อย่างเช่นห่อไปแล้วอยู่ดีๆเขาไปเกิดโรงพยาบาลตัวเด้งอย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องยกเคสนั้นทิ้ง แต่ถ้าอุ้มเต็มเวลาปกติ หนีตามปกติเขาก็ควรได้ในส่วนที่เขาหนีตำรวจสำเร็จ
อืมอืม
ซึ่งอันนี้ก็คือยืนยันว่าหนีสำเร็จหมดทุกเคสถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าส่วนอันนี้ถ้ามีเคสไหนที่แบบผิดพลาดที่แบบ ไม่ได้เกิดจากการ หนีตำรวจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ ก็ให้ฝั่งลีดแจ้งได้เลยนะครับ ว่ามีเคสไหนผิดพลาดเดี๋ยวพวกผมช่วยเช็คให้
มีบ้าง
เบื้องต้นก็ถ้า
ไม่มีนะพี่
ณปัจจุบันก็คือไม่มีเคสที่มันยกเลิกเลยถูกไหมครับ มันอุ้มตามปกติทุกเคสเลย
ใช่ครับถ้า
อันนี้อันนี้เคลียร์ไหมครับเคลียร์ไหมทางฝั่งฝั่งลีดฝั่งดูบอยเข้าใจเรื่องปลด limit เนาะ
ผมเข้าใจครับ
เข้าใจเข้าใจพี่เคลียร์
โอเคงั้นเดี๋ยวไปคุยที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 ข้างล่างต่อเลยถ้างั้นไม่มีอะไรละของหน่วยงานละ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้ตัวแทนตำรวจลงไปสักสองสามคนก็ได้ครับเผื่อเขามีปัญหากับตำรวจ
ให้เขาใช่ไหม เคสเกินชาโด
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวคืนให้ครับ
เดี๋ยวรุ่นใหญ่ลงไปหน่อย
บอส บอส บอสตัวแทนตำรวจเลยเว้ย
แป๊บแป๊บแป๊บ
ฝั่งดูไบบอยไม่มีไม่มีไม่มีเหรอ
ใช่ไหมครับผมแค่อยากรู้ บางคนก็ไล่บางคนก็ไม่ไล่ผมแค่อยากรู้เฉยๆครับ
ไม่สมสมมติว่าบางทีเคสห่อเรายังไม่มาใช่ไหม
ไม่ครับ
แล้วมีคน
ตอนนั้นน่าจะมีห่อแล้วครับ แค่แค่ ถามไม่ใช่ครับ
เอ่ออันนี้ต้องบอกก่อนว่า ส่วนใหญ่ที่ตอนนี้ที่เป็นตลอดมันจะเป็นอาสาทั้งหมดครับ
อ๋อโอเคครับ
ใช่ครับ เกือบเกือบทั้งหมดเลยครับเพราะตลอหรอไม่ไม่มีน้อยมากเลยครับ
ครับโอเคครับไม่
เดี๋ยวไป
ไม่มันมีแค่อาสาวันแรกมาครับฝั่งพวกผมแต่แค่วันแรกวันเดียวนั้นแบบ เจอยิงแปลกๆชนรถแปลกๆเฉยๆครับแบบไม่มีอะไรแต่ก็
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็มีแค่
แค่แต่แค่วันแรกผมมาแจ้งทีซีแล้วก็ดีขึ้นครับ
ครับผม
ครับบอกเฉยๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวปรับปรุงให้ครับฝั่งตำรวจ
ครับ
ครับฝั่ง
ครับผม
ไม่มีแล้วตอนนี้ฝั่งหลีเลยครับ
ฝั่งหมอไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับไม่มีไม่มี
ฝั่งลีดมีไหมครับ มีปัญหาที่แบบ
หากับหน่วยงาน
ไหมปะเรามีปะ
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีหมอนะครับผมนี่ไม่รอด เหนื่อยไหมล่ะข้างหลังอ่ะ
หมอเหมือนจะมีเรื่องหนึ่งพี่ที่แบบอยู่ดีๆออกเวรปั๊บเหลือสองเงี้ยแล้วเราก็ปล่อยตัวชิวแล้วอยู่ดีหมอโผล่มาสามเฉยแบบช่วงสอง
ปล่อยปลด limit
สามอะไรเงี้ย
ปล่อยขึ้นปลด limit แล้ว นั่นน่ะ
ก่อนหน้านี้มันแค่เข้าใจไม่ตรงกันไงเพราะว่ามันมันมันห่อได้บ้างไม่ได้บ้างมัน ใช่ แต่ว่าต่อไปนี้ก็ มองเป็นภาพเดียวกันก็คือศูนย์ศูนย์ก็คือห่อได้หมด
เออได้ไม่เข้าใจผิดกัน
อันนี้ฝั่งฝั่งลีดกับตลอไม่มีอะไรใช่ไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีไม่มีอะไรติดใจเลย
ตลอไม่น่ามีครับ
มันมีช็อตหนึ่งอะพี่หมอเขาชุบวงในคุกอะ
พูดเลยน้องพูดเลยถ้ามีอะไร
อ๋อ
ใช่ครับตอนนั้น
ชุบหมู่เหรอครับ
ใช่ครับก็คือหมอเขา
อ๋อผมโดนชุบทั้งเซิร์ฟครับเมื่อวานอ่ะ
อ๋อ มัน
ชุบทั้งเซิร์ฟครับ
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่ช็อตที่โดนครับ
ไอผมคือหมอเขาขับฮอมาใช่ไหมครับแล้วผมเอ่ยอยู่ใช่ไหมผมอยู่ตู้ปลาแล้วก็ ไอหมอเขาขับมาแล้วแบบรถไอเครื่องบินมันบังครับแล้วมันทำผมตายเสร็จแล้วก็มีแก๊งดูไบบอยอยู่ข้างในด้วยครับแล้วเขาก็ชุบวงมาแล้วผมก็โดนกระทืบเลย
อ๋ออันนั้นอันนั้นต้องไปต้องให้หน่วยงานชดใช้ครับอันนั้นอ่ะเพราะว่ามันผิดพลาดที่หน่วยงานหมอต้องให้หมอชดใช้อ่ะ ลองลองไปคุยครับต้องลองไปคุยดูลองไปคุยดู
อันนี้หลีดหลีดไปคุยกับหมอกันนะครับ
ได้ครับได้ได้เดี๋ยวผมคุยหมอได้ครับ ไม่น่าไม่น่าเป็นครับอันนี้
อ่าอันนี้ผมขออภัยแทนทีซีด้วยครับสำหรับแบบผิดพลาดผิดพลาดไปมันเรื่องนี้มันผิดพลาดแหละเรื่องการสื่อสารหรืออะไรแบบนี้อันนี้ ขออภัยจริงๆครับเดี๋ยวจะปรับปรุงเรื่องการสื่อสารให้ดีขึ้นครับ ก็ถือว่าจบนะครับ
ครับผมผมผมขอถามฝั่งหลีดได้ไหมครับคนชื่อควินนี่มีอะไรค้างคาใจพวกผมอีกไหมครับ
เอาดิเอาดิควินควินเอาดิควินควินเก่าดิ เก่าเลยกลัวที่อะไรสัตว์คนเหมือนกัน
รอรอ ได้ยินไหมครับทีซี
ได้ยินครับได้ยิน
ก๊อกก๊อกก๊อกควิน ติดใจอะไรครับ ครับผมมีอะไร
ติดใจอะไรผมไม่เคยว่าพวกนายพูดอะไรอยู่แล้วมีแต่พวกนายมาด่าผม
แม่งไม่เรียกพวกนายเรียกเราฝั่งเราเลยก็ได้
ไม่น้องมันแค่ถามว่าติดใจอยู่ไหม
มีอะไร เออติดใจอะไรไหม
แต่ไม่ติดใจนั่นแหละ
ไม่ติดครับไม่ติดไม่ติด
โอเคโอเคครับไม่ต้องเรียกนาย
แล้วโดนบอยติดกับควินเหรอ
ไม่ครับถามไม่ใช่ครับเผื่อ
โอเค
ครับติดครับ
อีโมโรสวยเป็นผู้นำมันต้องเป็น
ก็จบกันตรงนี้เนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวดูบอยกับลีก็จบกันไปแล้วส่วนวงในก็ไปเคลียร์เองนะฝั่งลีอะ
วงใน
เลนอะไรนั่นก็เคลียร์เองนะเพราะผมไม่รู้เหมือนกัน
หมายถึงยังไงครับวงใน
ก็ผมไม่รู้ครับวงในของคุณ
เรื่องเรื่องเรื่องของเขาไป
ที่ที่คุยเลยครับคุยต่อเลย
อ่าแล้วก็เคสเกินหลังจากนี้ก็มารับที่ทีซีได้นะมารับบัตรประกันได้ อ่า เซ็นสงครามสะดวกจ่ายเลยไหมครับ
จ่ายละจ่ายเลยควินจ่ายเลย
ได้ครับดีซี
กระเป๋า
คินคินรับตังค์
สี่สิบสามครับ
เดี๋ยวรับให้
ทั้งสองแก๊งจะมีค่าปรับนะคะเดี๋ยวรอแป๊บ
อ๋อ
ขอตัวแทนดูไบบอยคนหนึ่งครับ
สองสามหกครับ ปรับเรื่องอะไรครับไม่ได้แจ้งอะไรกันเลยนะ
ผิดกฎที
เรียบร้อยครับ
ครับผม
หนูเริ่มเลยนะ
โอเค
ครับผม
ข้อแรกนะคะดูไบบอยมาไฟไม่ทันค่ะ ของวันที่สอง
ครับ
แล้วก็ข้อที่สองออนไม่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในช่วงเวลา story ข้อที่สามนะคะมีคนหนึ่งไม่ใส่แท็กแกงค่ะ และข้อที่สี่นะคะไปเล่นกิจกรรมธนาคารค่ะ มันมีกฎของ ที ซี บอกค่ะ ดูได้ข้อที่สิบห้าในกฎของสภาเลย
พี่ว่าไงพี่เจ
โหโดนคุณคุณนะเล่นธนาคารเนี่ย
ทั้งหมด
พี่เจพี่ว่าไง
ค่าปรับเจ็ดล้าน
โอ้โห
โอ้โห เขาปรับเท่าไหร่แล้ว
เจ็ดล้านเข้าเนื้อ
แล้วลีดลีดเหรอครับ
หกหนึ่งค่ะ
ลีดโดนเท่าไหร่ครับนี่
เฮ้ยดีนะกูไม่ไปเล่นนะครับพี่ดาบนั่งหลอกกูแล้ว
ลีโดนเหมือนกัน
เท่าไหร่ครับโดนเท่าไหร่
เฮ้ยชนะตอนนี้ได้ห้าล้าน
ก็ไปเล่นเหมือนกันครับแต่ผมไล่กระทืบครับลีดก็ไปเล่นเหมือนกันครับ
อะไรครับไม่ได้เล่นครับ
ต้องเอาของมาคืนด้วยนะคะ
ที ซี ครับผมขอเสนอให้แก๊งเวลาตีกันนะเล่นกิจกรรมได้ปกติครับแต่ว่าพลาดก็คือโดนห่อได้เลย
ฮัลโหลครับเฮียผมโดนปรับไปแล้วครับเฮีย
อ่ะเสนอพอดีกันเสนอพอดีกันทีซี
ชนะได้ห้าล้านโดนสองล้าน
เขาเรียกว่า case study
ครับ
ผมว่าให้แก๊งเวลาตีกันนะมันเข้าร่วมกิจกรรมที่ไม่ warp ได้ดีกว่าไหมครับเผื่อแบบอีกแก๊งไม่มาอะไรเงี้ยมันได้ไม่เปื่อยไง
อืมอันนี้ผมเห็นด้วยนะครับ
แต่ว่าถ้าถ้าถ้าตายหรือว่าสลบโดนอุ้มไปก็ถ้าโดนสลบไปหรือว่าอะไรก็ไม่รับผิดชอบตัวเองครับแค่นั้นเอง
ได้ครับ
ใช่ครับผมว่ามันน่าจะ
ที่ไม่ใช่ warp นะครับ
ใช่ใช่ที่ไม่ใช่ warp อะ
ใช่ครับ
ที่เป็นร้านเป็นอะไรพวกเนี้ย
เปิดโหวตอีกทีแล้วกันครับ
ได้ครับได้ได้อันนี้ผมเสนอน่าน่าน่าจะสนุกขึ้นเผื่อเผื่อแก๊งรอ
ข้อนะคะก็
เอาโทรศัพท์มา
ออนไม่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เราออกเองก่อน ช่วงเวลาก็คือสองทุ่มถึงห้าทุ่มสี่สิบห้าค่ะมันมีใน
อ๋อที่เราออกไปนั่นแหละ
ที่เราออก
ใช่
ที่เราออก
ไอ้เหี้ยสองแก๊งเลยค่ะ ไอ ดีสองหนึ่งค่ะหนึ่งล้านค่ะ
อ๋อหนึ่งล้าน
ไอดีอะไรนะครับ
ควินควินจัดการดิ
เท่าไหร่ครับ
พี่ที่เรา
ล้านเดียว
ที่เราเหงาใช่ไหมพี่
เท่าไหร่ครับล้านเดียวเหรอครับมีอะไร
ธนาคารด้วยครับธนาคารด้วยครับธนาคารหลีกไปครับ
อะไรล้านเดียวนะ
ครับ
หัวม่วง
ฟ้องนะฟ้องเอายังไงครับเอาฟ้องฟ้องไม่เกี่ยว
ครับผมม่วงครับ
ไม่เกี่ยวนะ
โดนด้วยกันนะปีตีน้ำกันนะ
ยังไงครับวันนี้โดนฟ้องเหรอ
ticket หลักฐานครับ
โดนขายได้อย่างเงี้ย
ฮัลโหลยอมรับเลยดิ
ตามเลก้าให้ด้วยนะให้มา
โอ้โดนห้าล้านมันก็พอพอกันแล้ว
โดนล้านเดียวไม่ใช่เหรอ
เจอไอ้ที่สกายไงที่ตอนตีห้าไงสัตว์
เลขสองสามหก
สกายไหนครับไม่น่ามีนะครับพี่สกาย
เอา protect ไหมครับ
ไม่เอาครับดูไม่เอา
หลีดไม่เอาครับหลีดไม่เอา
โอเค
งั้นก็ใส่กันต่อเลย
ก็เท่านี้เลยครับขอบคุณมากครับ
ครับ
โอเคครับ
เดี๋ยว
ผมครับผมครับ
เดี๋ยวหัวเดี๋ยวหัวสองแก๊งมึงคุยกันหน่อยนะมานอกมานอก ให้ปิดเสียงคุยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียงคุยนะเดี๋ยวคุยน้องๆนิดนึงนิดเดียวครับ
ผมครับผมครับ